บริษัทไทยฮอนด้าเปิดตัวรถจักรยานยนต์ สอง รุ่นใหม่ และ โจอี้-ภูวศิษฐ์ พรีเซนเตอร์คนใหม่ พร้อมเปิดเผยทิศทางธุรกิจครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด นำโดยมิสเตอร์ยูอิจิ ชิมิสุ ประธานกรรมการบริหาร และคณะผู้บริหารระดับสูง ประกาศภาพรวมผลประกอบการครึ่งปีแรก และแนวโน้มธุรกิจครึ่งปีหลัง ในงานไทยฮอนด้า Press Conference and Mid-Year Meeting สองพันยี่สิบห้า Leading the Future โดยยอดขายรวมของตลาดรถจักรยานยนต์ในช่วงครึ่งปีแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านคัน หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ขณะที่ยอดขายของไทยฮอนด้านั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก ล้านคัน หรือเติบโต หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน สำหรับตลาดรวมตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะมียอดขายรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด ถึง หนึ่งจุดเจ็ดสาม ล้านคัน หรือเติบโตประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในส่วนไทยฮอนด้าตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ หนึ่งจุดสามหก ถึง หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ล้านคัน หรือราว หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนขณะเดียวกันทางไทยฮอนด้ายังได้เปิดตัวรถจักรยานยนต์ Honda รุ่นใหม่ สอง รุ่นได้แก่ All New Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมพรีเซนเตอร์คนใหม่ โจอี้-ภูวศิษฐ์ นักร้องเลือดอีสานขวัญใจมหาชน และ New Honda Forza สามร้อยห้าสิบ Special Edition X Erling ที่ร่วมกับ Öhlins พัฒนาชุดโช้คอัพ Special Edition สุดพรีเมียม รวมถึง New Honda Giorno Plus อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมที่มาพร้อมสีใหม่อีกด้วย
เอ่อวันนี้ Honda เนี่ยเปิดตัวรถ สอง รุ่นนะครับเอ่อก็คือรถเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับเป็น New All New เอ่อโดยที่มีพรีเซนเตอร์เนี่ยก็คือเอ่อคุณโจอี้-ภูวศิษฐ์เอ่อเป็นศิลปินนะครับที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นคนที่เอ่อใช้จักรยานยนต์มาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าทางคุณโจเนี่ยมีศักยภาพนะครับแล้วก็เหมาะสมนะครับที่จะเป็นศิลปินเอ่อในการ พี อาร์ ในสำหรับรถตัวเวฟร้อยยี่สิบห้าของเรา และอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกอีกตัวหนึ่งก็คือวันนี้ที่เราเปิดตัวก็คือตัว Forza นะครับ New Forza สามห้าศูนย์เอ่อก็จะเป็น Special Edition นะครับซึ่งเอ่อก็จะเปิดตัวแล้วก็เริ่มขาย ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ
และเนื่องในโอกาสพิเศษครบรอบ หกสิบ ปีนี้ ไทยฮอนด้าได้จัดตั้งโครงการบริจาคหมวกกันน็อกจำนวน หกหมื่น ใบ มูลค่า หกสิบ ล้านบาท จัดขึ้นภายใต้แนวคิด หกสิบ ปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัยเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน โดยร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษา ส่งมอบหมวกกันน็อก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ พร้อมเดินหน้าเคียงข้างสังคมไทย ด้วยความมุ่งมั่นในการรณรงค์เรื่องความปลอดภัย และสร้างความตระหนักรู้ให้กับคนไทยทุกคน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนสังคมไทยให้ปลอดภัย และก้าวสู่เป้าหมายของการเป็นสังคมที่อุบัติเหตุเป็นศูนย์ และยังได้ร่วมมือกับร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าทั่วประเทศ รวมพลังในการเพิ่มจำนวนหมวกกันน็อกจากจำนวนเดิม หกหมื่น ใบให้มากยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถกระจายการเข้าถึงได้ครอบคลุมยิ่งขึ้น เพื่อช่วยส่งต่อความปลอดภัยให้กับประชาชนในทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยนั่นเอง
ครับปีนี้นะครับก็เป็นปีครบรอบ หกสิบ ปีของบริษัทไทยฮอนด้านะครับ เพราะมอเตอร์ไซค์นี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับ ซื้อก็คล่องนะครับ ใช้ก็ง่ายประหยัดน้ำมันนะครับ และก็ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ ลองดูสิครับ เราไม่มีรถควันดำ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการขาดจิตสำนึกแห่งการปลอดภัยนั่นเอง Honda ก็มีโครงการ สอนขับขี่ปลอดภัยนะครับ ออกมา หกสิบ ปี นี้นะครับ Honda ยอมควักเงิน หกสิบ ล้านบาทนะครับ มอบหมวก หกหมื่น ใบให้แก่ประชาชนทั่วประเทศนี้นะครับ ในสังคม การใช้รถใช้ถนนนะครับ ผมมองว่า อุบัติเหตุเป็นศูนย์นะครับ เริ่มได้ที่ตัวของทุกท่านนี่เองนี่นะครับผม